Welcome back to the channel รถคันนี้คือรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอย 2026 Honda Control V รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมภาพลักษณ์ที่ทันสมัยขึ้นดุดันมากขึ้น แต่ยังคงความอเนกประสงค์ และความเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันหลายคนที่เคยใช้ Control V มาก่อน จะรู้ดีว่ารุ่นนี้โดดเด่น เรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่ความเงียบภายในห้องโดยสาร และความทนทานแบบสไตล์ Honda ซึ่งในเจเนอเรชันใหม่นี้ก็ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกหน้าตาภายนอกเน้นเส้นสายที่ชัดเจนไฟหน้าโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นทำให้ภาพรวมของตัวรถดูภูมิฐานเหมาะทั้งกับการขับในเมืองและเดินทางไกล เมื่อคุณขึ้นมานั่งภายในจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่โปร่งโล่งสบาย ให้ความรู้สึกเป็นรถที่กว้างเกินตัววัสดุภายในมีการเก็บงานที่ละเอียดเรียบร้อย และให้สัมผัสที่ดีพวงมาลัยทรงใหม่ จับถนัดมือแผงคอนโซลออกแบบ ให้ใช้งานง่ายเน้นความเรียบแต่ดูหรูหน้าจอข้อมูลกลางขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนฟังก์ชัน การใช้งานครบไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางระบบ เชื่อมต่อบลูทูธหรือการสั่งงานต่างๆ ผ่านหน้าจอสัมผัสเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้ support สรีระนั่งนานๆแล้ว ไม่เมื่อยรองรับทั้งครอบครัว และการเดินทางยาวๆ ได้แบบสบายๆ ด้านพื้นที่บรรทุกสัมภาระยังคงเป็นจุดเด่นของ Control V เนื่องจากสามารถพับเบาะหลังได้หลากหลายรูปแบบเพิ่มพื้นที่ให้ใส่ของชิ้นใหญ่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางรถเข็นเด็ก หรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ การเดินทางการท่องเที่ยว และคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์จริงๆ ระบบความปลอดภัย ก็ถูกจัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ และจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น โดยเฉพาะในเมืองที่การจราจรหนาแน่น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ฮอนด้ายังคงเน้นความนุ่มนวลและความประหยัดเชื้อเพลิงรุ่นใหม่ มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ และระบบไฮบริดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองดีเมื่อต้องเร่งแซงแต่ก็ยังรักษาความเงียบ และการสั่นสะเทือนที่ต่ำภายในห้องโดยสารระบบช่วงล่างให้ความมั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจแม้จะเป็นรถอเนกประสงค์ตัวถังกึ่งใหญ่ แต่ก็ยังควบคุมได้ง่าย เหมาะกับผู้ขับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานทุกวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวในวันหยุด ดีไซน์โดยรวมของรถรุ่นนี้ทำให้ Control V